สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่ต้องบอกนะคะ นี่เลยค่ะ แหลมแม่พิมพ์ ทะเลที่สวยที่สุดในระยองค่ะ เราเจออีกแล้วนุ่น สินสมุทรกับสิงโตค่ะ แหลมแม่พิมพ์ เพื่อนๆดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นอ่ะจะเป็น The Toy Resort The Toy Art Resort ป้ากำไลเคยมานั่งเรือไปดำน้ำดูปะการังน่ะใช้บริการของ The Toy เนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่ได้มีแต่ The Toy นะคะ มีตรงนี้อีกค่ะเนี่ยจุดจำหน่ายตั๋วเรือ ของน่าจะเป็นภูผารีสอร์ทนะคะ เขาจะพาเราไปดำน้ำ3เกาะเนี่ยค่ะ ราคาจำไม่ได้ <laughs> แก่แล้วก็เงี้ยค่ะ นี่ค่ะ มาดูทะเลนะคะ ทะเลใสกริบค่ะ มาเล่นน้ำทะเลกันค่ะทุกคนจ้า จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ เราเดินไปห่างๆเนาะเราไม่ต้องไกลกันค่ะ เดี๋ยวเราดูสิป้ากำไลชอบอ่านเวลาเขาเขียนอะไรไว้อ๋อนี่ปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยว แหลมแม่พิมพ์ ระยองฮิอ๋อนั่นป้ายเตือนเวลาคลื่นลมแรงเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำเดี๋ยวเราลงไปยืนตรงนี้หน่อยนะคะ ก็ <laughs> นี่ค่ะ <sighs> น้ำใส เราเห็นชาวต่างชาติอยู่ตรงนั้นมากับครอบครัวคนไทยนะคะ ฝรั่งกับคนไทย เดี๋ยวเราหันไปแค่นี้แล้วกันตรงนี้มีเด็กอยู่ใกล้ๆสดชื่นกันไหมคะอยากอาบแดดกันไหมอยากอาบแดดกันไหมไปะโดดลงน้ำเลยเดี๋ยวแบบไรรออยู่เนี่ย ไปเด้ไปเด้ มาแล้ว ตัวฝรั่งเห็นไหม อุ้ยป้ากำไลตอนนั้นเข้าใจผิดไปว่าแถวเพ มีฝรั่งเยอะกว่า แหลมแม่พิมพ์นี่ค่ะดงฝรั่งเลยค่ะเป็นเมืองเลยค่ะมีหมู่บ้านฝรั่งมีตึกที่มีเฉพาะฝรั่งมี โอ้เยอะแยะ มากมายฝรั่งค่ะ ไม่ได้มีแฟนไทยทั้งหมดนะคะส่วนหนึ่งเขามากันเป็นครอบครัวค่ะส่วนใหญ่เลยด้วยมั้งที่ว่ามากันทั้งครอบครัวที่เป็นมาจากยุโรปอะค่ะแบบนี้ อากาศหนาว หรือไม่ก็เกษียณเนี่ยค่ะมาซื้อบ้าน เช่าบ้านแบบ20-30 ปีเงี้ยค่ะ แบบ เยอะมากๆวันนั้นขับรถเข้าไปโอ้โห เอ๊ะหรือวันนี้จะขับเข้าไปดี ไปดีไหม ไปกันซะเลยดีไหม ไปดู ตึกอยู่ไอ้หมู่บ้านเขาอีกทางนึงวันนี้ไปไม่ได้นะคะแต่น่าจะไปอีกส่วนหนึ่งได้ หรือว่าอย่าไปเลยหรือว่ามีเพื่อนก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวขับรถดุยๆ กำลังก่อสร้างเลยแล้วเขาตีตาย เกะกะเขา นี่ค่ะ แหลมแม่พิมพ์ทะเลที่สวยที่สุด ในระยอง ค่ะสวัสดีค่ะพามาเที่ยวทะเล ทาครีมกันแดดกันยังดำกันหมดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องถามถึงความอะไรนะ ดำจนเขียวแล้วค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ